ก็วันนี้นะครับผมก็จะมา ถอดวาล์วน้ำของเจ้า Suzuki Jimny ซึ่งผมไปอ่านเจอในกระทู้ข้อความมา ไปดูหาข้อมูลมาก็คือเขาเอาวาล์วน้ำเนี่ยไปเจาะรูครับ นะ คือวาล์วน้ำเนี่ยเราจะไม่ถอดนะเพราะว่าถ้าถอดปั๊บเนี่ย มันจะทำให้น้ำเนี่ย อุณหภูมิของเครื่องยนต์เนี่ย มันทำงานได้ไม่คงที่ เขาถึงไม่ถอดวาล์วน้ำกันอุณหภูมิของเครื่องยนต์อ่ะมันจะต้องมี ความร้อนระดับหนึ่งถึงจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่ถ้าเราถอดวาล์วน้ำมันออกไปแล้วเนี่ย โอกาสที่สูบ3สูบ4เนี่ยจะเสียเนี่ย มีเยอะเท่าที่ผมหาข้อมูลมานะครับก็เพื่อนๆก็ลองไปหาดูเองว่า มันจริงไหมอย่างที่ผมพูดนะ แต่คราวนี้ เราจะทำการเจาะรูวาล์วน้ำ เพื่อให้ เวลาสมมุติว่ามันร้อนจัดๆเครื่องเนี่ยทำความร้อนปีนเขาไต่เขาจัดๆเนี่ย มันจะได้ช่วยโฟน้ำได้ดีขึ้น อันนี้เห็นเขาว่ามันเป็นสูตรที่ เขาใช้กันมานานแล้วเขาว่าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะลองวิ่งดูพอใช้ปุ๊บเดี๋ยวผมก็จะลองวิ่งดู เพราะตอนแรกเนี่ย วาล์วน้ำเนี่ยของผมเนี่ย ตอนที่ผมเวลาใช้งานหนักๆเลยนะในส่วนตัวนะฮะ น้ำเนี่ยมันเดือดในกระปุกของ กระปุกหม้อน้ำอ่ะ แต่พักน้ำอ่ะกระปุกพักน้ำนะ น้ำเดือด เนื่องจากว่าเราใช้ความร้อนสูงมากแล้วเหมือนกับว่าวาล์วน้ำมันเปิดไม่ทัน กรณีหนึ่งนะวาล์วน้ำเปิดไม่ทันกรณีที่สอง วาล์วน้ำเสีย แต่คราวนี้ ในการเจาะรูของมันเนี่ยมันก็เป็นการโปรเทคให้ทั้งสองอย่างก็คือถ้าสมมติว่าวาล์วน้ำมันเสียเนี่ย ไอ้รูที่เราเจาะเนี่ยน้ำมันก็ยังโฟไปอยู่แต่มันไม่ได้ปล่อย ไม่ได้ถอดวาล์วน้ำออกแล้วปล่อยให้น้ำไหลโฟเข้าไปเต็มที่เลยไม่ใช่อย่างนั้น คือใครอยากจะถอดก็ถอดไปนะครับ แต่ที่ผมหาข้อมูลมา ใส่ไว้ดีกว่าครับ เพื่อให้รักษาอุณหภูมิ ไอคนที่ใส่วาล์วถอดวาล์วน้ำออกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะ ต้อง วอร์มเครื่องสักพักหนึ่งก่อน นะ ถึงจะให้อุณหภูมิมันคงที่ได้ถ้าถอดวาล์วน้ำปุ๊บสตาร์ทเครื่องปุ๊บแล้วไปเลยเนี่ย อุณหภูมิของมันยังไม่คงที่ ในเครื่องยนต์น่ะมันจะทำให้รถวิ่งไม่ดีมีการสึกหรอสูงนะประมาณนั้นครับก็เดี๋ยวผมจะมาถอด วาล์วน้ำจิมนี่แล้วเจาะรูให้เพื่อนๆดูกันครับว่ามันเจาะยังไงทำยังไงสูตรนี้ใช้ได้กับรถทุกคันที่ผมสอบถามช่างมานะครับผมก็เลยจะเอามาลองดูแล้วลองวิ่งดูว่า วิ่งแรงๆดูว่าน้ำมันจะเดือดไหม ในหม้อพักเนี่ย ก็เดี๋ยวมาลองดูกันครับ อุปกรณ์ที่ผมจะต้องใช้ก็คือ นะ กาวทาประเก็นนะครับ อันนี้100 บาทหลอมเริ่มเลย2ก็คือ เป็นหนังครับหนังตัดเอาเราจะตัดหนังตัวเนี้ยไว้ลอง เป็นประเก็นนะฮะแผ่นนี้85 บาทโห แม่งใช้ไปเถอะ อ่ะโอเคครับอุปกรณ์มีแค่นี้2อย่างนะครับ ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องช่างสักเท่าไหร่นะฮะ แค่รู้แค่พอทำได้บางสิ่งบางอย่างพื้นฐานเท่านั้น กล้าทำครับ ประแจเบอร์12เอาไว้ นี่ น้ำไหลนองเลยครับนี่ นี่ฮะ นี่ครับหน้าตาวาล์วน้ำครับ เวลาใส่ให้ถูกนะฮะ ไม่ใช่อย่างนี้นะฮะ <laughs> อย่างนี้นะฮะ อย่างนี้นะครับ นะเดี๋ยวเราก็จะมาเจาะรู นะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะรูตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ สัก2อัน หนีบไว้พอประมาณ ตึ๊บ ค่อยๆค่อยๆ เนี่ยฮะ เจาะเป็นรูแบบนี้ นะ ผมเจาะ2รู อีกรูหนึ่ง โอเค ก็โอเคนี่นะ เจาะ2รูแบบนี้แล้วก็ ใส่กลับเข้าไปที่เดิม แบบนี้ฮะเป็นสูตรที่เขาทำกันผมก็ลองมาทำตามบ้าง ถ้าเวลาวาล์วน้ำมันเสียเนี่ยอย่างน้อยนะมันก็จะมี รูให้น้ำไหลผ่านไปได้บ้างแต่ไม่ใช่แบบโฟทั้งหมด นะครับ ก็ หลังจากที่ เจาะรูวาล์วน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะใส่กลับเข้าไปครับ ก็อย่างที่บอกขั้นต้นนะฮะ ว่าการเจาะรูเพิ่มเนี่ย ทำให้น้ำเนี่ยมันระบายได้ดียิ่งขึ้น เวลาใช้ความร้อนสูงๆเนี่ย มันก็เหมือนว่า ช่วยการเปิดวาล์วน้ำไปอีกทางหนึ่งฮะเพราะว่าเราไม่ได้ เอาวาล์วน้ำออกเราแค่ทำรูเล็กๆให้กับมันเพิ่ม อันนี้เป็นสูตรที่ผมทำตามเขานะครับ เห็นเขาว่า สูตรนี้เขาใช้กันเยอะ แล้วดี น้ำไม่เดือดครับ ถ้าน้ำมันไปก่อนไง ก็คราวนี้ก็จะมาตัดประเก็น ใส่เข้าไปครับ หลุดแล้ว ตีแรงๆ โอเค ครับ ไม่ค่อยกลมเท่าไหร่นะครับ <laughs> ไม่ค่อยกลมเท่าไหร่นะครับ พอใช้ได้ครับ ฟาบ เขาเรียกอะไรนะเนี้ยซิลิโคน กาวเหรอ ที่ใส่ประเก็นเนาะประมาณนั้นแหละ ทากาว จะเรียกให้ช่างมาทำก็โดนอีก300โดนค่าของค่าเบียร์อีก โอ้ ทำเองเลยดีกว่า อาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยแต่ก็ใช้ได้อ่ะนี่นะฮะ เสร็จปุ๊บผมก็จะใส่ไปอย่างนี้ ใส่วาล์วน้ำนะฮะ ที่เจาะรูเอาไว้ ตั้งขึ้นมานะฮะตั้งขึ้นนี้ ปึ๊บ แล้วก็ ใส่กลับลงไปที่เดิมครับ น็อตใส่ เลอะเปื้อนมือหน่อย นี่ เรียบร้อยครับ โอเคเสร็จละแค่นี้กับการ เจาะรูเปลี่ยนวาล์วน้ำนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือ เจาะรูวาล์วน้ำนะครับใส่เองเปลี่ยนเองลองทำเองครับ ที่เจาะรูก็อย่างที่บอกขั้นต้นแล้วว่าที่ทำไปเพราะว่าให้ น้ำมันระบายดีขึ้น ไม่มาทะลักอีตรงนี้ นะครับ บางทีวาล์วน้ำมันเปิดไม่ทัน เนื่องจากใช้ความร้อนสูงๆรอบสูงๆก็อาจจะเป็นไปได้จริงๆตามที่พี่เขาบอก ผมก็เลยมาลองทำกันเองครับ ผิดถูกยังไงก็ คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างบอกผมหน่อยนะครับว่าถ้าเพื่อนๆไปใช้แล้วดีไม่ดียังไงน้ำยังพุ่งออกมาไหม นู่นนั่นนี่ก็คอมเมนต์แล้วก็ บอกผมบ้างว่าเฮ้ยมันดีว่ะพี่เฮ้ยมันไม่ดีว่ะพี่ อะไรอย่างนี้ก็ ทดลองทำกันไปเรื่อยๆครับผิดถูกยังไงหรือมีความเห็นต่างยังไงก็คอมเมนต์คุยกันใต้ล่างนะครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้เดี๋ยวจะไปเทสรถครับก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ